การแต่งตัวดูเหมือนเป็นคนสกปรกซกมก ดูเหมือนไม่อาบน้ำ ที่เป็นอยู่มันเบิ่งคันแข้วแหมสู อาจเป็นเพราะว่าสีผม ลองเปลี่ยนสีผมเป็นน้ำตาลเข้มเบิ่ง แล้วก็ดูแลเสื้อผ้าให้มันดูดีหน่อย ที่เห็นๆ ก็คือจั่งคนบ่อาบน้ำน่ะ มันเป็นหมองๆ อีหลีเด้อสู หรือว่าทุกคนว่าจั่งใด คนส่วนมากเขาก็เข้าใจเบิดเนาะค่ะ ว่าธัญญาอาศัยอยู่ในรถบ้าน การแต่งตัวก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แรกที่อ่านคอมเมนต์นี่ก็ขึ้นอยู่เด้ค่ะ แต่ว่าคิดไปคิดมาแล้ว เฮาก็ไปเฮ็ดหยังให้เขาเดือดร้อนหรือเปล่า ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหยังให้เขาเดือดร้อนเด้ค่ะ เฮาก็อยู่ของเฮา เฮ็ดงานของเฮา ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนของเฮาเนาะค่ะ การแต่งตัวนี่ค่ะ ธัญญาก็อธิบายไปแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าบางคนนี่เขาบ่เข้าใจอีหลีค่ะ ที่เขาอยู่ไทยนี่ค่ะ อยู่อเมริกานี่ค่ะ การแต่งตัวแบบธัญญานี่คือปกติมากๆ เลยค่ะ เขาบ่ได้มาใส่ใจสีผม สีผิว เสื้อผ้า หรือว่ามาตัดสินคนอื่นว่าสกปรก หรือว่าบ่อาบน้ำดอก เขามองที่การทำงานและการใช้ชีวิตมากกว่ากันค่ะ แล้วสิ่งแวดล้อมนี่ค่ะก็เป็นแบบนี้ เฮาอยู่รถบ้าน เฮ็ดกับข้าวตากแดด เดินไปเดินมา ในอนาคตถ้าได้ย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านค่ะ ก็จะมีครัวเป็นหลักเป็นแหล่ง มันก็สิสะดวกขึ้น มันอาจจะดูดีขึ้นก็ได้ค่ะ ใจเย็นๆ เด้อค่ะ อีกบ่จักเดือนธัญญาก็จะได้ย้ายเข้าบ้านใหม่เนาะค่ะ ราคา 23 ล้านบาท มาเบิ่งดูว่ามันจะดูดีขึ้นบ่ ประเด็นแรกเลยคือ มันจะบ่ได้ตากแดดคือเก่าล่ะค่ะ ถ้าเฮาเข้าไปอยู่บ้าน พอมันบ่ได้ตากแดดค่ะ มันก็สิเซาหมอง มันก็จะเบิ่งใสขึ้นค่ะ แน่นอนอยู่แล้ว ผู้ใดก็อยากงามทั้งนั้นแหละค่ะ ธัญญาก็อยากงาม อยากงามค่ะ ก็งามได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ บางอย่างเนาะค่ะ ถ้าคนบ่เข้าใจนี่ก็คือบ่เข้าใจอีหลีค่ะ อธิบายไปก็เหนื่อยเปล่า ช่างเถอะค่ะ แต่อยากฝากไว้จักหน่อยนึงค่ะ ถึงเฮาสิเป็นคนที่มีสีผมแบบนี้ แต่งตัวแบบนี้ เบิ่งคือจั่งคนซกมก สกปรก บ่อาบน้ำ แต่เฮาก็ภูมิใจหลายค่ะ ที่ดิ้นรนมาอยู่เมืองนอกได้ มีรายได้เดือนละ 79,000 บาท ส่งเงินกลับบ้านใช้หนี้ได้เดือนละ 30,000 บาท ตอนนี้ธัญญาก็เป็นคนมองโลกในแง่บวกขึ้นค่ะ พยายามเฮ็ดให้เจ้าของมีความสุขที่สุดเท่าที่จะเฮ็ดได้ค่ะ นั่นแหละค่ะ บางทีสิ่งที่คนอื่นเห็นค่ะ มันก็เป็นแค่เปลือกค่ะ แต่ชีวิตจริงเฮาฝ่าฟันมามันต่างกันหลายเด้อค่ะ
เข้าใจละค่ะว่าสังคมยุคนี้บางคนก็ยังยึดติดกับสิ่งของรูปลักษณ์ภายนอกเนาะค่ะ แต่สำหรับธัญญาเนี่ย ธัญญาบ่ได้สนใจค่ะ เป็นโตของเจ้าของดีที่สุด